อ่าโมดิ
อืม
ที่ผมขายให้ภาพสวยๆเลย
ครับ
มะม่วงหวานๆอืม
ช่วยได้เยอะเลยนะกระแสกระแสเขานี่นะ
ใช่ค่ะ ดีนะตุ้ยมาตรงกับที่เราอาชีพเราพอดีเนาะ
อืม
<laughs> ผลพลอย
เลยทำให้ยอดขายเพิ่มนิดนึง
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ที่คนก็กินตามกระแสหรือว่าหรือว่ายังไงนึกอย่างไงพี่
อืมบางคนเนาะบางคนก็ลูกค้าประจำเยอะแต่บางคนก็มาตามกระแสก็เยอะค่ะ
ที่เขาว่ากัน เออ
อืม
พอเห็นในเวทีแล้วก็นึกอยากขึ้นมาเนาะ
ใช่ใช่พอเห็นเขาอยากก็อยากตามบางคนดูใน
เออ
TikTok ก็อยากเลย
อืมมาซื้อเลยพี่จัดเลยนะ
รีบจัดเลย
แน่นอนจริงพี่
<laughs> ไปอย่างจังว่าคนนะ จังหวะคนเยอะๆ อืม สุดปังเลยค่ะ มีขมิ้น มีใบเตย มี original
อืมมีหลายรสพี่
มีหลายรส
ข้าวเหนียวใช่ไหมพี่พูดถึง
ใช่ค่ะ
มีรสอะไรบ้างครับข้าวเหนียวครับ
ใช่ มี original แล้วก็ใบเตย แล้วก็ขมิ้นจ้า
อืม อืมส่วนมากเยอะอะไรขายดีกว่าเพื่อนครับ
ส่วนมากขายดีก็จะเป็นใบเตยกับ original ค่ะ
original คือ
อ่า สีธรรมชาติ
อยู่ธรรมชาตินะ
อ่าของรสดั้งเดิมสีขาวล้วน
อืม
น้องโมอ่ะลูก มั่งตามาส่งพี่ขามั่งตา
ไซส์ใหญ่ๆเนาะพี่ข่าวเนาะ
ใช่ใช่ใหญ่ๆไปโพสต์ไปนะคะ
โอเคครับ
โอเค
ทำกันสดสด
สดสดเลย โอเค อืม
อืม
อืม สาม
เกะกะบอกนะพี่แป๊บนึง
เอาเลยเอาเลยจ้ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวค่ะ ขออนุญาตแป๊บ ลูกมันถูกเลยลูกนี้ค่ะเล็กๆกันได้ค่ะใหญ่ๆนั้นยัง
อืม แน่นอนสวยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหมด
สามกล่องเท่าไหร่
เออตัดต่อได้ส่งวิธีส่งมอบด้วยนะ
สี่สามสิบสอง
ส่งมอบส่งมอบ
ร้อยสามสิบห้า เอาสามกล่อง
ตั้งแต่มีกระแสนะเป็นไงบ้างครับ
ก็ ยอด
ขายดีไหม
ยอด ปังขึ้นเยอะเลย
ฟังขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่ ปกติก็ปังอยู่แล้วร้านนี้ยายายา
อืม ปกติเอ๊ะขายกิโลเท่าไหร่ครับ
โลร้อยห้าสิบจ้าครึ่งกิโลแปดสิบบาท
โลละห้าสิบเนาะ กิโลแปดสิบบาท
ขายแบบนี้หลายปีแล้วค่ะ
อืมแต่ว่าพอมีกระแสนี้
ก็ราคาเดิมค่ะ
ราคาเดิมแล้วว่าขายดีขึ้นไหมยอดขายเยอะไหมฮะ
ใช่ ยอดขายเยอะมากปังปังขึ้นสุดปังตามน้องมิลลิ
อ๋อสุดปัง สุดปัง เออต้อง
อืม
ต้องขอบคุณยังไงต้องพูดหน่อยไหมคะ
ต้องขอบคุณน้องมิลลินี่นะที่ทำให้ไอ้เกษตรกรมีรายได้จากการขายมะม่วงเนาะ
ครับ
ปกติมะม่วงเขาก็ราคาตกต่ำที่รู้ๆกันแต่ช่วงนี้กระแสน้องมิลลิมะม่วงก็
อืม อืม
ได้ยอดขึ้นชาวสวนก็ดีใจแม่ค้าก็หน้าบานขึ้น
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่